สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาคุยกันในหัวข้อเกี่ยวกับเงินเดือนนะคะ แต่พี่มิไม่ได้จะมาบอกเฉพาะเจาะจงว่าเงินเดือนแต่ละคนเท่าไหร่อะไรแบบนั้นไม่ใช่นะคะ หลายๆคนมีความสนใจในอาชีพแอร์สจ๊วตแล้วก็มองว่าอาชีพนี้เป็นหนึ่งในอาชีพที่ทำรายได้ค่อนข้างดี แต่หลายๆคนก็คงมีข้อสงสัยอยู่ในใจว่า เอ๊ะ ก็แค่เป็นอาชีพที่เสิร์ฟอาหารบนเครื่องบินน่ะทำไมถึงได้รายได้เยอะขนาดนั้น การเสิร์ฟอาหารบนเครื่องบินเป็นหนึ่งในหน้าที่ความรับผิดชอบของแอร์สจ๊วตหลายๆคนจะเห็นภาพนี้ชัดเจน แต่ยังมีอะไรอีกหลาย ๆ อย่างมากเลยนะคะ ที่เรายังมองไม่เห็น ซึ่งวันนี้พี่มิจะมาอธิบายให้ฟังกันนะคะ ว่าทำไมอาชีพนี้ถึงเป็นหนึ่งในอาชีพที่มีรายได้ค่อนข้างดีหนึ่งเลยนะคะ สายการบินเขาจ่ายค่าตัดสินใจให้เราค่ะ เวลาที่สายการบินเขาเซตลูกเรือขึ้นมา1ทีม เพื่อที่จะให้ทีมนี้ค่ะ ดูแลเครื่องบิน ดูแลผู้โดยสารของเขา นั่นหมายถึงว่าเขาได้มอบอำนาจแล้วก็การตัดสินใจให้กับลูกเรือในเซตนั้น สายการบินมีการ train พนักงานมาอย่างถูกต้องตามกฎระเบียบทุกอย่าง เหลือแค่พนักงานเนี่ยแหละค่ะ จะเอาสิ่งที่เขา train ขึ้นไปใช้บนเครื่องบินขึ้นไปใช้กับสถานการณ์จริง เอาจริงๆนะ เวลาที่เราไป train กันมันก็คือเรื่องราวในตำรา แต่ว่าในสถานการณ์จริง เราไปทำงาน เราไปเจอผู้คน มันจะคาดหวังว่าทุกอย่างมันจะเป๊ะๆเหมือนในตำราเป็นไปไม่ได้ จะต้องมีการคิดเป็น step นะคะ แล้วก็จะต้องมีการตัดสินใจขึ้นมาว่า เอ๊ะ สถานการณ์แบบนี้เราจะใช้วิธีการแก้ปัญหาแบบไหนดี ซึ่งการตัดสินใจของ แอร์สจ๊วต มีผลทันทีกับชื่อเสียงของสายการบิน เพราะว่า แอร์สจ๊วต ทำหน้าที่อยู่ใกล้ชิดผู้โดยสารมากที่สุดแล้วค่ะ อันนี้พี่มิพูดถึงโดยทั่วไปในเรื่องของการบริการ แต่ถ้าหากพูดถึงเรื่องของความปลอดภัย โอ้โห ยิ่งเป็นจุดที่สำคัญมากๆเลยทีเดียวค่ะ ในเรื่องของความปลอดภัย หากพนักงานตัดสินใจอะไรผิดไปเพียงแค่เสี้ยววินาที ก็อาจจะส่งผลกระทบถึงชีวิตของผู้โดยสารได้ค่ะยกตัวอย่างในกรณีฉุกเฉินนะคะ หลายๆคนรู้อยู่แล้วว่ากัปตันเป็นผู้มีอำนาจสิทธิ์ขาดบนเที่ยวบินนั้น แต่ถ้าเกิดว่ามีสถานการณ์อะไรที่เกิดขึ้นมาแล้วแบบกระชั้นชิดอาจจะเป็นอันตรายกับชีวิตเราและผู้โดยสารคนอื่นๆ แอร์สจ๊วตมีสิทธิ์ตัดสินใจได้ทันทีนะคะ โดยที่ไม่ต้องรอกัปตัน อย่างสมมุติว่าบนเที่ยวบินนั้นชั้นวางของนะคะ ชั้นวางสัมภาระมีไฟลุกออกมาจุดนี้แหละค่ะ แอร์สจ๊วตที่เห็นไฟเป็นคนแรกจะต้องทำการดับไฟ ไม่มีการมาแบบ เฮ้ย you มาทำ เฮ้ย you มาทำ เขา train เรามาแล้ว และจุดนี้นะคะ คือจุดที่เราจะต้องตัดสินใจแล้วก็ทำทันทีค่ะ เมื่อเบอร์1กำลังดับไฟอยู่ เบอร์2เขาก็รู้นะคะว่าจะต้องไปเอาอุปกรณ์มาเตรียมเพิ่มเติม เบอร์3เขาก็จะต้องมีหน้าที่อื่นๆเพิ่มเติมถัดไป คืออันนี้ละค่ะไม่ต้องมีใครมาบอกว่า you ทำอันนี้นะ you ทำอันนี้นะแต่ลูกเรือในทีมเขาจะรู้หน้าที่ของตัวเองนะคะว่าเอ๊ะถ้ามีคนทำแบบนี้แล้วขั้นถัดไปเราจะต้องทำอะไรขั้นถัดไปอีกคนหนึ่งจะต้องทำอะไรนี่คือการตัดสินใจที่อาชีพแอร์สจ๊วตจะต้องชึบทำให้ได้ภายในเสี้ยววินาทีค่ะยิ่งโดยเฉพาะคนที่ทำตำแหน่งหัวหน้าบอกได้เลยว่า 80% การตัดสินใจของหัวหน้าส่งผลถึงองค์กรทันทีการที่หัวหน้าของเที่ยวบินมีการออเดอร์น้ำดื่มน้ำส้มหรือว่าอาหารขึ้นมาบนเครื่องบินนั่นหมายถึงค่าใช้จ่ายที่สายการบินจะต้องรับผิดชอบคิดดูนะคะหากว่าทำเที่ยวบินแบบ10ชั่วโมง15ชั่วโมงผู้โดยสาร300คน350คนต้องมานั่งคิดแล้วนะว่าเฮ้ยน้ำเท่านี้จะพอไหมเฮ้ยของกินจำนวนเท่านี้มันจะพอไหมเราต้องสั่งอะไรเพิ่มเติมหรือเปล่าคือถ้าเราสั่งมาเกินอ่ะมันก็ย่อมดีกว่าอยู่แล้วนะคะแต่ว่าทั้งนี้มันคือต้นทุนของสายการบินทั้งนั้นเลยนะแล้วยิ่งโดยเฉพาะการสั่งอาหารเครื่องดื่มที่ต่างประเทศจะมีค่าใช้จ่ายที่เพิ่มอีกหลายเท่าตัวเลยค่ะเพราะฉะนั้นคนที่ทำหน้าที่นี้ก็ต้องมีการคิดมีการวางแผนแล้วก็เลือกดูตามความเหมาะสมอะค่ะทั้งนี้ก็เพื่อผลประโยชน์ขององค์กรนั่นเองอันนี้พี่มิพูดถึงในสถานการณ์ทั่วไปแต่ถ้าหากว่าพูดถึงสถานการณ์อย่างเช่น first aid การปฐมพยาบาลหรือว่าในสถานการณ์ที่ต้องมีการเรียก security เรียกตำรวจนะคะการตัดสินใจสถานการณ์ต่างๆเหล่านี้ค่ะมีผลต่อองค์กรทั้งนั้นเลยอย่างที่พี่มิบอกนะคะว่าสายการบินเขา train เรามาแล้วเขาไว้ใจเรานะคะในการที่ให้เราเป็นเสมือนตัวแทนของสายการบินเวลาที่เราบินไปต่างประเทศเราต้องมีการเซ็นเอกสารแทนเขาเราต้องมีการตัดสินใจอะไรหลายๆอย่างแทนเขาเพราะฉะนั้นสายการบินเขาก็คาดหวังว่าการตัดสินใจของเราจะถูกต้องมากที่สุดและเป็นผลประโยชน์ต่อองค์กรมากที่สุดค่ะข้อที่2นะคะสายการบินเขาจ่ายค่าตรงต่อเวลาให้เราค่ะอย่างที่หลายๆคนรู้นะคะว่าการทำอาชีพนี้เวลาเป็นเรื่องที่สำคัญมากๆเลยทีเดียวนะคะสายไปแค่1นาทีเนี่ยโทรตามนะ <laughs> เรียกว่าในทุกวิถีการทำงานของคนทำงานสายการบินเวลาถือว่าเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆเลยนะคะนาฬิกาแอร์สจ๊วตจะต้องใส่นะคะถือว่าเป็นส่วนหนึ่งของชุดยูนิฟอร์มหากว่าไม่มีนาฬิกาไปบิน <laughs> ไม่ได้นะคะเราต้องใส่นาฬิกาทำงานค่ะเรียกว่าคำนวณกันทุกช่วงเวลาจริงๆนะคะหลังจากเครื่องขึ้นเมื่อไหร่ service จะต้องออกจะต้องเสร็จ service เมื่อไหร่แล้วจะเริ่มต้น service ถัดไปตอนกี่โมงแล้วเครื่องจะลงตอนกี่โมงทุกอย่างมีการสื่อสารด้วยเวลาทั้งนั้นเลยค่ะในส่วนของสายการบินเองเวลาที่เขาบินไปต่างประเทศมีการจอดเครื่องบินจอดรับผู้โดยสารใช้สนามบินที่ต่างประเทศเหล่านั้นคือค่าใช้จ่ายของสายการบินหมดเลยนะคะหากว่ามีการ delay ของเที่ยวบินเครื่องบินออกช้าบ้างละหรือว่า มีอะไรสถานการณ์อะไรเกิดขึ้นที่ต้องจอดเครื่องนานกว่าปกติแบบเนี้ยก็คือค่าใช้จ่ายของสายการบินค่ะ คิดดูนะคะ หากว่าเครื่องออกช้ามีการ delay ผู้โดยสารที่ตกค้างอยู่บนเที่ยวบิน เขาก็อาจจะตกเที่ยวบินถัดไปด้วยเหมือนกัน สายการบินก็ต้องรับผิดชอบกับผู้โดยสารเหล่านี้ เห็นไหมคะว่ามันเหมือนโดมิโนต่อๆกันไป เพราะฉะนั้นเนี่ยสายการบินเขาให้ความสำคัญในจุดนี้มากๆนะคะ อยากจะให้หลายๆคนนึกภาพตามนะคะ เวลาที่เครื่องจอดอยู่เป็นเวลา boarding นั่นก็คือเวลาที่ผู้โดยสารเดินขึ้นเครื่องบินมาค่ะ เวลานี้ดูเหมือนเป็นช่วงเวลาที่ก็ไม่เห็นจะมีอะไรนะคะ ผู้โดยสารเดินขึ้นเครื่อง แต่เชื่อไหมคะว่าเป็นหนึ่งในสถานะของเที่ยวบินที่สำคัญมากๆสำหรับน้องแอร์สจ๊วตเลยทีเดียวค่ะ ในช่วงเวลานี้แอร์สจ๊วตจะต้องมีการสอดส่องสายตาคอยดูผู้โดยสารนะคะ หากว่ามีสถานการณ์อะไรที่ดูแล้วแบบไม่โอเค จะต้องรีบทำการตัดสินใจทันทีนะคะ เพื่อที่จะแก้สถานการณ์แล้วก็ทำให้เที่ยวบินออกตรงตามเวลามากที่สุดค่ะ ยิ่งช่วงเวลาก่อนเครื่องขึ้นก็จะเป็นช่วงเวลาที่น้องแอร์สจ๊วตต้องทำงานแข่งกับเวลาเช่นกันนะคะ แต่ละคนก็จะต้องเช็คใน cabin เช็คในชั้นโดยสารว่าผู้โดยสารคาดเข็มขัดหรือยัง สภาพที่นั่ง สภาพชั้นโดยสารปลอดภัยที่จะให้กัปตันนำเครื่องขึ้นหรือยัง หากว่าแอร์สจ๊วตทำงานล่าช้า กัปตันก็ไม่สามารถที่จะนำเครื่องขึ้นได้นะคะ เพราะว่าต้องรอให้มั่นใจก่อนว่าในชั้นโดยสารปลอดภัยสำหรับการนำเครื่องขึ้นจริงๆ และหากว่าจุดนี้แอร์สจ๊วตทำงานล่าช้าก็จะส่งผลต่อเที่ยวบินทำให้เครื่องขึ้นล่าช้าเกิดการ delay ตามมาแน่นอนค่ะ การทำงานบนเที่ยวบินของแอร์สจ๊วตก็เหมือนกันอย่างที่พี่มิบอกในข้างต้นนะคะ ว่าการทำ service ทุกอย่างเวลาสำคัญหมดเลยนะคะ จะต้องมีการบริหารเวลาให้ดี ก่อนที่เครื่องจะลงเนี่ยทุกอย่างต้องเสร็จเรียบร้อยหมดแล้วนะ แล้วยิ่งโดยเฉพาะก่อนเวลาที่เครื่องลงจะเป็นช่วงเวลาที่วุ่นวายมากนะคะ น้องแอร์สจ๊วตจะต้องทำงานแข่งกับเวลานะ อย่างที่บอกนะคะ หากว่าในชั้นโดยสารยังไม่ปลอดภัยเพียงพอ กัปตันก็จะไม่สามารถนำเครื่องลงจอดได้ เนี่ยมันก็จะเกิดปฏิกิริยา delay ต่อๆไปแบบนี้นะคะ เพราะฉะนั้นอาชีพนี้เวลาเป็นเรื่องที่สำคัญมากๆเลยค่ะ ข้อที่ 3 นะคะ สายการบินเขาจ่ายค่าเสื่อมให้เราค่ะ อย่างที่หลายคนรู้กันนะคะว่าอาชีพนี้กินนอนไม่เป็นเวลา แต่ว่าจริงๆหลายๆอาชีพก็กินนอนไม่เป็นเวลาเนาะ แต่สำหรับคนที่ทำอาชีพสายการบิน มันจะมีเรื่อง time zone เข้ามาเกี่ยวข้องค่ะ บินไปต่างประเทศเกิดอาการ jet lag บ้าง เกิดอาการแบบไม่ไหวมึนกับเวลาสภาพร่างกาย เจอกับอากาศร้อน เดี๋ยวไปเจอกับอากาศเย็น เดี๋ยวไปเจอหิมะตก คือมันสามารถเกิดทุกอย่างได้ ก็อาจจะส่งผลได้กับร่างกายของเรา นี่คือเหตุผลว่าทำไมสายการบินถึงมีประกันสุขภาพ worldwide นะคะ ให้ลูกเรือได้ใช้ทั่วโลกเลยค่ะ สำหรับข้อที่ 4 นะคะ สายการบินเขาจ่ายค่าความเสี่ยงให้กับเราค่ะ สุดท้ายแล้วอาชีพนี้ความเป็นความตาย มันอยู่ใกล้กันนิดเดียวนะคะ และถึงแม้ว่าเทคโนโลยีจะพัฒนาไปมากแค่ไหน เครื่องบินได้ชื่อว่าเป็นยานพาหนะที่ปลอดภัยมากที่สุดในโลก แต่ก็ยังเป็นมนุษย์นี่แหละค่ะ ที่ควบคุมดูแลเทคโนโลยี แค่มีใครสักคนผิดพลาดในเรื่องของความปลอดภัย ถึงแม้จะเป็นจุดเล็กๆน้อยๆ อาจจะตั้งใจหรือไม่ตั้งใจ แต่มันก็อาจจะส่งผลต่อชีวิตของคนทั้งลำได้ค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับเหตุผลต่างๆที่พี่มินำมาเล่าให้ฟังว่ามันมีที่มาที่ไปยังไงทำไมคนทำอาชีพแอร์สจ๊วตถึงมีรายได้ดี ทุกอย่างมันมีเหตุมันมีปัจจัยนะคะ หลายๆคนมองเห็นภาพแอร์สจ๊วตเป็นพนักงานเสิร์ฟอาหารบนเครื่องบิน อันนั้นคือหน้าที่ที่หลายๆคนเห็นได้อย่างชัดเจน แต่ในจุดของ soft skills ต่างๆ หลายๆคนมองไม่เห็น อย่างเช่นในเรื่องของเทคนิคการตัดสินใจ ปฏิภาณไหวพริบ ทักษะการแก้ปัญหาเฉพาะหน้า เครื่องบินที่ไม่มีนักบินควบคุม มันก็นำเครื่องขึ้นด้วยตัวเองไม่ได้ เช่นเดียวกันนะคะ เที่ยวบินพาณิชย์ หากว่าไม่มีแอร์สจ๊วตอยู่บนเที่ยวบิน เที่ยวบินนั้นก็ไม่สามารถเกิดขึ้นได้เช่นกันค่ะ นี่เป็นกฎระเบียบขององค์กรการบินนะคะ เที่ยวบินที่มีผู้โดยสารก็จำเป็นที่จะต้องมีแอร์สจ๊วตอยู่บนเที่ยวบินค่ะวันนี้พี่มิไปก่อนแล้วนะคะ อย่าลืมมาพบกับสาระดีๆเกี่ยวกับเรื่องราวของสายการบินได้ใหม่ในช่อง Cappuccino ค่ะ